ครับก็สวัสดีทุกทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ วันนี้ก็เอาเหรียญสิบ บาทนะครับ แล้วก็เหรียญอื่นด้วยครับมาฝากให้ได้ชมกันนะครับผม ซึ่งก็เป็นเหรียญ ที่หมุนเวียนใช้ประจำนี่แหละครับ แต่มันจะ มีการผิดปกติอยู่ครับผม ถ้าเขาบอกว่าถ้าเหรียญผิดปกตินี้จะ มีคนราคา มากหลายเท่าจากเหรียญราคาเดิมนะครับผม สมมติว่าสิบบาทอย่างนี้ ถ้าผิดปกติก็น่าจะหลักพันนะครับผม แล้วก็อาจจะหลายๆร้อยแล้วก็หลายๆพันนะครับ ถ้ามีการผิด การที่ผลิตนะครับผิดพลาดนะครับ ก็ถือว่าเป็นผิดปกตินะครับผม ราคาก็เริ่มจะมีนะครับ ก็ทวีคูณขึ้นไปนะครับผม อย่างเช่นนะครับสมมติว่าเหรียญที่สร้างน้อยนะครับเหรียญสิบบาทนะครับ ที่สร้างน้อยนี่ก็ราคา เป็นแสนนะครับผม ก็อันดับที่หนึ่งครับก็เป็นพศสามสามนะครับสองห้าสามสามครับคือสร้างน้อยนะครับ ราคาก็ค่อนข้างสูงครับผม ถ้าเหรียญไม่ผ่านการใช้โอ้โหหลายแสนนะครับ ถ้าใครมีก็ ดีใจด้วยนะครับผม แต่ถ้าผ่านการใช้ก็คงจะ ลดราคาก็คงลดไปตามส่วนนะครับ แต่สวยๆนี่เขาบอกว่ายังไม่ผ่านการใช้นี่ผู้หลายแสนนะครับ ดีไม่ดี <coughs> แสนไปลายๆนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความสวยนะครับผมถ้าปีสามสามนะครับคืออันดับหนึ่งครับผม อันดับสองนี่ก็เป็น ปีสามหนึ่งนะครับ ของเหรียญสิบนะครับผม ถ้าใครมีก็ดีนะครับผมก็น่าจะ หลายๆหมื่นนะครับ ปีสามหนึ่งนะครับผมพศที่สร้างนะครับ แต่เหรียญนี้ไม่ใช่นะครับผมนี่คือหยิบให้ดูเฉยๆนะครับ <laughs> อันดับสามจะจะเป็นสี่หนึ่งครับผมเหรียญสิบแบบนี้นะครับ ในการสร้างก็คงจะ หลายๆพันอยู่นะครับผมราคาที่เขาซื้อกันนะครับเพราะว่าสร้างน้อยนะครับผม จะเป็นเป็นสี่หนึ่งนะครับอันดับสามครับอันดับหนึ่งก็ปีสามสามครับอันดับสองก็เป็นสามหนึ่งครับ อันดับสามก็เป็นสี่หนึ่งครับผมสำหรับเหรียญสิบนะครับ ของรัชกาลที่เก้านะครับผม เหรียญท่านนะครับ ก็จะราคาค่อนข้างสูงนะครับผม แต่ถ้าเป็นเหรียญห้านะครับ เหรียญห้านี่ก็ รัชกาลที่เก้านะครับ แต่นี่เหรียญห้านี่ผมได้ที่เขาทอนมานะครับ ผมดูเนื้อเป็นสีแปลกๆนะครับ ผมดูแล้วเป็นยังไงไม่รู้นะครับ ไม่ มันก็ไม่เหมือน เหรียญทั่วๆไปนะครับ เหรียญท่านนะครับ ก็เลย เอ๊ะ ก็แปลกๆ ผมเลยเก็บไว้นะครับ ดูแล้วมันมีมิติยังไงไม่รู้นะครับ ก็แปลกๆดีครับผมที่เป็นเหรียญรัชกาลที่สิบเรานะครับ ปัจจุบันนะครับผม ผมดูเนื้อนะครับ เนื้อที่เหรียญนะครับ เป็นแปลกๆนะครับ เป็น เป็นบอกไม่ถูกนะครับ เป็นเนื้อยังไงไม่รู้นะครับ ไม่เหมือนเหรียญทั่วไปนะครับ ผมก็เลยเก็บไว้นะครับ ดูเนื้อพระเหรียญท่านนะครับ สวยครับ สวยงดงามครับ จะเป็นนี่อยู่ นี่ด้านหลังครับ ก็แปลกๆครับ ผม ดูแล้วเป็นมีมิติยังไงไม่รู้นะครับ ผมก็เลยเก็บไว้นะครับ นี่ครับก็ถือว่าสวยครับ ยังไงเผื่อ เงินหมุนเวียนผ่านไปผ่านมานะครับ เผื่อเจอเหรียญแปลกๆ หรือมีสันสีสันแปลกๆก็เก็บไว้นะครับ จะได้ สะสมไว้เวลานั้นก็มีราคานะครับผม นี่ก็เป็นเหรียญ น่าจะกาญจนาภิเษกนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจครับ ก็มีก็เลยมาฝากให้ได้ชมกันนะครับผม นี่คือผมเอาเหรียญที่ผม เก็บไว้ส่วนตัวผมนะครับ มามาฝากให้ได้ชมครับ คือหมุนเวียนที่เขา ทอนให้อย่างนี้ครับ ได้มาก็ แปลกๆหน่อยแล้วก็เก็บไว้นะครับ ภายภาคหน้าก็มีราคานะครับผม เหรียญนี้ผมก็ว่าน่าจะ โอ้หลายร้อยอยู่นะครับ หลายเป็นพันอยู่นะครับ ผมคิดว่านะครับ ผมก็ไม่ได้เข้า Google ว่าเหรียญ ผลิตยังไงมายังไงนะครับ อาจจะราคามากกว่านั้นนะครับ เพื่อใครเจอ สมมติว่าเขาทอนให้นะครับ ไปซื้อ ตามร้านค้าหรืออะไรก็ตามครับที่เขาทอนมาแปลกๆแล้วเราเก็บไว้ก่อนนะครับ ราคาจะ ค่อนข้างดีนะครับผม ถือว่าสวยครับผม แต่ถ้าเหรียญกาญจนาภิเษกแบบนี้นะครับ ที่มีราคานะครับ นี่คือเป็นเหรียญปกติทั่วไปครับ ถ้าปกติทั่วไปนี้ จะขึ้นด้วยกันนะครับ เวลาเรากลับมาอย่างนี้ครับ จะขึ้นด้วยกันนะครับ นี่ยังยังไม่มีราคานะครับ ก็เป็นราคาตามนี่แหละครับสิบบาทนี่นะครับ หรือถ้ามีคนชอบจริงๆก็น่าจะได้ยี่สิบบาทก็อาจจะเท่าตัวแค่นั้นครับผม แต่ถ้า เหรียญกาญจนาภิเษกแบบนี้นะครับ แต่ถ้าจะจะจะมีราคาต้องไขว้กันนะครับ เฉพาะเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ จะไขว้กันนะครับไขว้กันนี่คือ อันหนึ่งขึ้นนะครับเวลามาอย่างนี้ก็ต้องลงอย่างนี้นะครับ นี่คือไขว้กันนะครับ ไม่ขึ้นด้วยกันนะครับนั้นจะมีราคาครับเป็นหมื่นเลยนะครับ ถ้าไขว้กันนะครับ เฉพาะเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับผม ผมเคยมาเล่าให้ฟังนะครับนี่ครับปกติจะขึ้นอย่างนี้ครับกาญจนาภิเษกจะขึ้นด้วยกันนะครับ แต่ถ้าไขว้เหมือนเหรียญหมุนเวียนทั่วไปนะครับ จะมีราคานะครับเหรียญกาญจนาภิเษกแบบนี้ครับถ้าไขว้กันนะครับ นี่ขึ้นด้วยกันครับอันนี้คือราคา ก็ตามปกติตามเหรียญนะครับไม่งั้นก็ถ้าใครอยากได้กันจริงๆก็ยี่สิบบาทแค่นั้นครับไม่เกินครับ แต่ถ้าไขว้กันนะครับ สมมติว่าด้านหน้าท่านขึ้นอย่างนี้ ด้านหลังนี่ลงนะครับ ลงอย่างนี้ครับเป็นหมื่นเลยนะครับราคานะครับผม ถือว่าหลายพันอยู่นะครับ พันไปปลายถึงหมื่นนะครับผมถ้าสวยๆไม่ผ่านการใช้นะครับก็เคยก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะครับผม โอ้เสียงอาจจะแหบแห้งนะครับ ใช้เสียงอย่างอื่นมากก็เลยเสียงแหบแห้งนะครับ อะไรประมาณนี้เลยครับผม ก็เลยเล่าให้ฟังนะครับ อันนี้เหรียญเขาทอนมาครับเหมือนกันครับพอดีผมมันก็แปลกๆนะผมก็เลยมาหมุนดูนะครับ มาจับส่วนมากถ้าแปลกๆนะผมจะดูนะครับว่าอะไรแปลกๆนะครับ แต่เหรียญนี้หมุนได้ครับ <laughs> ก็คงไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าการผลิตนี่น่าจะอันนี้ครับผม แต่นี่หมุนได้นะครับก็น่าจะ มีเยอะอยู่นะครับผมในคิดความคิดผมนะครับก็น่าจะเยอะอยู่ นี่คือหมุนได้นะครับ แต่ว่าแปลกๆแล้วก็เก็บไว้ก่อนนะครับ ผมเคยเจอพี่ชายผมไปเจอที่เขา ทำปลอมขึ้นมานะครับเป็นปีอ่า สองห้าสามสามนี่แหละครับ แต่ที่จริงเขาจะเป็นปี สองห้าสามเจ็ดนะครับ แต่เขาไปตัดหางออก เลขเจ็ดเนี่ยครับแต่เขาตัดแบบแนบเนียนเลยนะครับไม่สังเกต จะเป็นเหมือนดูเผินๆเหมือนสองห้าสามสามครับเห็นพี่ชายบอกว่า ไปเจอขี้เหล้านะครับ เขามาขายให้มาสั่นเขาอยากได้พันหนึ่ง เพราะว่า เขามีเหรียญนี้มาสั่นก็เลยดูครับแต่หางเลขเจ็ดนี้เขาตัดออกต้องระวังนะครับเผื่อใครไปเจอนะครับ อย่านะครับให้ดูดีๆก่อนนะครับผมเลขสามกับเลขเจ็ดมันจะต่างกันอยู่ครับมันจะเลขเจ็ดมันตัวเล็กกว่านะครับต้องระวังนะครับผม พอดีพี่ชายไปเจอ ไม่ได้ดูครับเพราะว่าตอนนั้นก็ ค่ำๆหน่อยนะครับดูเป็นเลขเจ็ดเป็นเลขสามนะครับก็เลย ควักกระเป๋าไปพันหนึ่งนะครับ แต่พอมาดูแล้วก็ถึงรู้นะครับว่าเขาเอาหางเลขเจ็ดออกนะครับ ไม่รู้เหรียญนั้นไปไหนนะครับเพราะว่าพี่ชายเอาทิ้งให้ผมอยู่ ว่าจะมาทำเป็นคลิปเตือนภัยอยู่นะครับผม ไม่รู้หาไม่เจอนะครับไม่รู้หลงวางไว้ที่ไหนนะครับ ว่าจะมาทำเป็นตัวอย่างคลิปเตือนภัยให้รู้กันนะครับเผื่อมีใครมา ปลอมทำขายอย่างนั้นนะครับก็ไม่ดีนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับไปทำอย่างนั้นนะครับถือว่า ลบหลู่เหรียญท่านนะครับ <laughs> ก็อย่าไปทับเลยนะครับผมที่เป็นสามเจ็ดนะครับที่เขามาตัดหางเลขเจ็ดออกเป็นเลขสามนะครับ แต่ตัวเจ็ดนี่มันจะตัวเลขกว่าอยู่ครับตัวเลขกว่าเลขสามอยู่ครับผมยังไงก็ต้องระวังกันนะครับเพราะว่าพี่ชายผมโดนไปแล้วนะครับผมก็เลยมาฝากให้ได้ชมกันนะครับ นี่คือเหรียญหมุนเวียนทั่วไปนะครับ นี่ครับเหรียญหมุนเวียนทั่วไป แต่ถ้ากาญจนาภิเษกครับ ถ้าไขว้กันอย่างนี้ครับนี่ขึ้นแล้วก็ลงอย่างนี้นะครับ จะมีราคาครับ แพงนะครับเป็นหมื่นแล้วนะครับผมถ้าสวยๆเขาไม่ผ่านการใช้นะครับ แต่ถ้าผ่านการใช้ก็ลดไปตามส่วนนะครับผม นี่คือเหรียญปกติทั่วไปที่เราใช้หมุนเวียนนะครับ นี่ครับ แต่ถ้าปกติทั่วไปนี่ครับแต่ถ้าเหรียญทั่วไปนี่ครับ ปกติทั่วไปนี่ครับสมมติว่าขึ้น ขึ้นนะครับ ขึ้นด้วยกันนี่ครับไม่ไขว้กันอย่างนี้นะครับ จะมีราคาเหมือนกันนะครับผม กดหลายพันอยู่นะครับดีไม่ดีเป็นหมื่นเหมือนกันนะครับผม ถ้าถ้าไม่ไขว้กันนะครับเหรียญหมุนเวียนทั่วไปนะครับแบบนี้เขาเรียกว่าเหรียญหมุนเวียนทั่วไปครับ ไม่ใช่เหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ แต่เหรียญกาญจนาภิเษกจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับคือเหรียญกาญจนาภิเษกก็ขึ้นด้วยกันนี่ครับนี่ครับ นี่คือเหรียญกาญจนาภิเษก นี่ครับ ถ้าไขว้กันนะครับอย่าให้ขึ้นด้วยกันนะครับ ไขว้กันนะครับไขว้กันเหมือนเหรียญปกติหมุนเวียนทั่วไปนะครับไขว้กันแบบนี้ครับจะมีราคาครับ ให้ให้คิดเอาง่ายๆตรงนี้ครับที่เขาลงประกาศรับซื้อกันนะครับ จะแตกต่างกันแค่นั้นครับ ไม่งั้นก็เป็นส่วนเกินอาจจะผลิตผิดพลาดนะครับเนื้อทองกับเนื้อเงินนี่คุณอาจจะ ผลิตเกินกันอย่างครับเขาก็รับซื้อกันนะครับผม ก็เลยมาเล่าให้ฟังนะครับผม อ่าสำหรับเหรียญนี้เออ อ่าเดี๋ยวครับสำหรับเหรียญนี้ครับ เหรียญก็มีไฮไลท์อยู่นะครับสำหรับเหรียญนี้ครับ เหรียญนี้นี่ก็เป็นเหรียญเหรียญหมุนเวียนทั่วไปนะครับพอดีเขาทอนมาผมก็เจอก็เก็บไว้นะครับคือมันเป็นอย่างนี้ครับ จะให้ดูนะครับ สวยนะครับก็สวยอยู่ เขาจะมีอ่าเกินนะครับ เขาผลิตเกินนะครับผมบางคนก็เรียกว่าเรือนะครับ <laughs> อยู่แม่น้ำนี่นะครับผม นี่จะเป็นปีสี่เก้านะครับสองห้าสี่เก้านะครับผม จะมีเรือนะครับ เป็นส่วนเกินนะครับบางคนก็ก็เรียกเป็นเรือเรือนะครับผม นี่จะเป็นเรือนะครับแต่ไม่ใช่เรือนะครับคือเป็นส่วนเกินเนื้อที่ กองกระสาก ผลิตนี่แหละครับผิดพลาดนะครับก็เป็นเนื้อส่วนเกินขึ้นมาบางคนก็เรียก เรียกเป็นเรือนะครับผม เหรียญนี้ก็โอ้หลักพันอยู่นะครับผม ส่วนเกินอย่างนี้นะครับ หลักพันนะครับก็หลาย เท่าจากเหรียญสิบบาทนะครับก็หลายเท่านะครับผม นี่ของผมก็เก็บไว้โอ้มีอยู่ สามสี่เหรียญอยู่ครับสี่ห้าเหรียญอยู่นะครับผม ครับนี้ก็ผ่านไปครับเหรียญหนึ่งครับ ทีนี้ก็เหรียญสองนะครับ นี่ครับเหรียญสองเหมือนกันครับ นี่ก็เป็นสี่ สี่เก้าเหมือนกันครับผมพศนะครับ เออรู้สึกว่าพศสี่เก้านี่เขาจะ ผลิตผิดพลาดนะครับ ทั้งกรกษัตริย์นะครับผม นี้ใหญ่เนาะขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็นเนื้อเกินนะครับ เนื้อเกินนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับผม ก็คง โอ้ พันไปปลายนะครับ หาหมื่นแล้วนะครับผม นี่ครับเป็นส่วนเกินนะครับ ถ้าใครเจอนะครับที่เขาถอนมานะครับ เก็บนะครับ เพราะว่าราคาก็หลายเท่านะครับ จากเหรียญสิบบาทนะครับ ถือว่าหลักพันนี่ก็ ถือว่าหลายเท่านะครับ จากสิบบาท ก็เป็นโอ้พันไปปลายอยู่นะครับผม พันกลางๆอยู่นะครับผม ก็ผ่านไปนะครับ แล้วก็เหรียญนี้ครับก็ ไม่รู้ว่าปีไหนนะครับ ลองดูก่อนนะครับ ผมก็ลืมครับ เอาสี่เก้าเหมือนกันนี่ครับ นี่ก็ยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับนี่ครับ เหรียญนี้เป็นหมื่นแล้วนะครับ ทีนี้ นี่ครับใหญ่นะครับ เนื้อเกินตรงนี้ครับโอ้รู้สึกว่าจะปีสี่เก้านี้จะมีเนื้อเกินนะครับผม ถ้าใครมีนะครับ เก็บนะครับ อย่าไปใช้นะครับ เสียดายนะครับ จากสิบบาทนี่กลายเป็นเงินหมื่นนะครับผม ไม่งั้นก็พันไปปลายนะครับ เสียดายนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเนื้อเกินตรงนี้นะครับ เล็กใหญ่แค่ไหนนะครับผม นี่ครับ นี่ก็พันไปปลายนะครับผม ไปหาหมื่นแล้วนะครับผม ดีไม่ดีผมปล่อยหมื่นนะครับผมนี่ ถ้าเจอนะครับ เก็บนะครับ อย่าไปใช้นะครับ ถ้าใช้ไปก็ราคาก็ตามเหรียญนะครับสิบบาทแค่นั้นครับผม แต่ถ้าเราเก็บนี่เป็นหมื่นนะครับผม พันไปปลายถึงหมื่นนะครับ รู้สึกว่าปีสี่เก้านี้จะผลิตผิดพลาดนะครับสำหรับ มีเนื้อเกินเป็นเรืออย่างนี้นะครับผม บางคนที่เขา รับซื้อกันเขาบอกว่าเรือนะครับ <laughs> ว่าเป็นเรือนะครับ เพราะว่าอยู่แม่น้ำนะครับผม แต่ก็สวยนะครับ สวยสวยครับ เหรียญนี้ก็ผ่านการใช้น้อยอยู่ครับ ถ้าใครได้เงินทอนตังทอนมานะครับ ก็ต้อง ไว้นะครับผม นี่เป็นหมื่นนะครับผม ไม่งั้นก็พันปลายๆนะครับ เป็นหมื่นนะครับ ผมก็พูดไว้เป็นหมื่นนะครับผม นี่ครับ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งครับ ที่ผมมีไว้นะครับ ไม่รู้ว่าเหรียญนี้ก็พศไหนนะครับ ดูก่อนนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญรัชกาลที่เก้านะครับ ส่วนมากจะเป็นเหรียญรัชกาลที่เก้าครับ ที่มี การผลิตผิดพลาดนะครับผม นี่ก็สี่เก้าครับ ส่วนมากจะสี่เก้านี้จะมี การผลิต ที่ผิดพลาดนะครับ นี้จะใหญ่หน่อยนะครับ ใหญ่เลยนะครับ นี่นะครับ ตาม นี้นะครับ บางท่านที่ หลายๆท่านที่รับซื้อเหรียญนะครับเขาบอกว่าเป็นเรือครับแต่ไม่ใช่ก็เป็นเนื้อเกินนี่แหละครับแต่อยู่ตรงแม่น้ำพอดีนะครับเขาก็เลยเรียก เรียกว่าเรือนะครับ นี่ครับ นี่ผมก็จะปล่อยเป็นหมื่นแล้วนะครับผมจากสิบบาทนะครับ ก็หลายๆเท่านะครับใครเจอครับก็เก็บนะครับ อย่าไปใช้นะครับเสียดายครับ เงินสิบบาทเราออกเป็นหมื่นได้นะครับผม ดีไม่ดีถึงมือเขานี่ มือที่เขารับซื้อเราไปเนี่ยโอ้หลายๆหมื่นได้นะครับถึงมือเขานะครับ นี่ครับสวยครับสวยรู้สึกว่าจะเป็นปีสี่เก้านี่จะ มี ในการผลิตนะครับผมของกองกษาปณ์นะครับ ครับก็เลยมาฝากมาเล่าให้ได้ชมกันนะครับผม อ้อผมเลยลืมพูดครับสมมติว่าเหรียญรัชกาลที่สิบนี่ครับ เหรียญรัชกาลที่สิบนะครับผมได้ยินว่านะครับทาง ที่เขารับซื้อกันนะครับผม นี่นี่ถ้าใคร ได้ตังทอนมานะครับสมมุติว่าเจอแหลมตรงนี้นะครับแหลมตรงนี้นะครับ แหลมตรงนี้นะครับ โอ้ปากกาผมใหญ่เกินไปนะครับแหลมตรงนี้นะครับแหลมแหลมนี้ครับแหลมนี้ครับ แหลมนี้นะครับแหลมนี้นะครับ นี่ถ้าแหลม มันมีบางเหรียญนะครับผมเคยเจออยู่นะครับ เขารับซื้อนะครับถ้าแหลมนี้ไม่มีนะครับ แหลมนี้ขาดออกไปนะครับ ให้ให้ดูส่องดูนะครับส่องดูตรงนี้นะครับ เหรียญท่านนะครับให้ดูแหลมตรงนี้นะครับ นี่ครับมันจะมีท่านจะมีแหลมอยู่ตรงนี้นะครับสองข้างนะครับ นี่ครับมองดูแล้วก็เห็นเห็นอยู่ นี่ครับแหลมแหลมนี่นะครับ แต่ถ้าบางเหรียญไม่มีนะครับเขาก็รับซื้อกันอยู่ครับหลายร้อยนะครับ ที่ไม่มีนะครับ นี่ครับไม่มีจะหายไปนะครับไม่มีไม่มีแหลมนะครับ ตรงนี้นะครับ เขาก็ซื้อกันหลายร้อยนะครับดีไม่ดีเป็นพันนะครับผม นี่ครับของรัชกาลที่สิบเรานะครับผมปัจจุบันนะครับผม ไม่เกี่ยวกับพศนะครับถ้าดูแล้วไม่มีแหลมตรงนี้นะครับ โอ้เป็นพันอยู่นะครับผม ก็ยังไงก็หลายเท่าตัวจาก ที่ค่าของเหรียญนะครับผม ก็มาฝากให้ได้ชมกันนะครับผม ให้ความรู้นะครับก็แบ่งปันความรู้กันนะครับผม นี่จะเป็นเหรียญรัชกาลที่สิบเรานะครับ เหรียญผมก็แปลกๆครับดูเนื้อท่านนะครับมันพอดีผมส่องดูมันจะสะท้อนเป็น หลายๆสียังไงไม่รู้ครับผมก็เลยงงๆอยู่ สวยครับสวย ครับเออพูดถึง เหรียญนี้ผมทีนี้ครับ เหรียญที่ผมลงคลิปไว้ก่อนนี่ครับ นี่ครับที่เป็นเหรียญสิบเป็นแรงเงานี่ครับผม เห็นไหมครับแล้วเหรียญสิบนะครับ นี่ก็ ประเทศไทยนี่ก็เหมือนกันครับ นี่ครับ ผมลงคลิปไว้ ผมเรียกไว้แสนหนึ่งครับ <laughs> ก็มีคนสนใจนะครับ มีคนโทรมาถามนะครับ เขาบอกว่า อุ้ยทำไมแพงจัง เขาบอกว่าลดได้ไหม ผมก็เลย ลดได้นิดหน่อยนะ ผมก็พูดไว้นะครับ ลดได้นิดหน่อย เขาก็เลย เดี๋ยวจะติดต่อมาใหม่นะครับ เขาว่าอย่างนั้นนะครับผม ลดได้เท่าไหร่ จริงๆจะให้เท่าไหร่เขาบอก ผมก็ไม่รู้นะ ผมก็พูดลงคลิปครั้งก่อนนะครับ เพราะว่า เป็นแสนนะครับ <laughs> เพราะว่ามันก็หายากๆนะครับผม เป็นแรงเงาอย่างนี้นะครับผม เพราะว่าปกติทั่วไปมันไม่มีนะครับ ปกติทั่วไปไม่มีแรงเงาแบบนี้นะครับ นี่ครับ เหมือนเราเขียนตัวหนังสือวาดรูปอะไรเขาเราทำเป็นแรงเงาขึ้นมานะครับ นี่ครับประเทศไทยนะครับ ก็มีนะครับ นี่ถ้ากล้อง ส่องใกล้ๆซูมใกล้ๆนี่ก็โอเคครับ แต่โทรศัพท์ผมซูมมันไม่ได้นะครับ เต็มที่มันก็ได้แค่นี้ครับ แต่มองดูก็เห็นอยู่ครับ เห็นเป็นแรงเงาอยู่ครับผม นี่ครับ เป็นแรงเงาอยู่ ผมลงคลิปก่อนผมบอกว่าแสนหนึ่ง <laughs> ครับ แต่เอาจริงๆก็คุยกันได้ครับ โอ้ยกล้องผมไม่ได้ครับ นี่ครับเป็นแรงเงาครับ ก็เลยมาฝากให้ได้ชมกันนะครับผม ก็ความรู้ไปนิดหน่อยนะครับ ก็ดีกว่าไม่รู้เลยนะครับผม ครับยังไงก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ก็จะเป็นกำลังใจที่จะเอา พระหรือเหรียญที่มีอยู่นะครับ มาทำคลิปให้ได้ชมกันครับผม แล้ว คลิปต่อๆไปครับ จะหาเอาดู เหรียญสตางค์รูนะครับ ที่คุณแม่คุณพ่อนะครับ คุณปู่คุณย่าที่ท่านเก็บไว้นะครับ ผมเจออยู่ครับ เพราะว่าอยู่กับพี่ชายนะครับผม เดี๋ยวกับพี่ชายมาทำคลิปให้ได้ชมกันนะครับ ยังไงก็ กดไลค์กดติดตามนะครับผม ก็จะเป็นกำลังใจที่จะเอา ที่มีอยู่นะครับ มาทำเป็นคลิปให้ได้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ก็ทำเวลารบกวนสายตามาหลายนาทีพอสมควรนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ